เลดี้หนังท้องจระเข้สวยๆค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าถือเลดี้หนังท้องจระเข้สายพันธุ์ไทยสยามนะคะ เป็นไซส์มินิมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เอาไว้ถืออวดถือโชว์เหมาะมากเป็นไซส์ยอดนิยมเลยนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่สี beige gold สวยสวยลายท้องสวยมาก ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็เป็นราคาที่พิเศษที่สุดด้วยนะคะ ใบนี้กว้าง 8 นิ้ว สูง 6 นิ้ว หนา 3.5 นิ้ว ราคาพิเศษใบละ 4,900 บาทสำหรับหนังจระเข้นั้นอ่ะให้ดูราคาเบาๆในบ้านเรา รุ่นนี้อยู่ที่ 299,000 บาทสำหรับหนังจระเข้เลดี้นะคะพี่ๆนะ ราคาพิเศษจากน้องเอ๋นะคะ 4,900 บาทคุ้มมาก เมื่อเทียบกับงานคุณภาพระดับส่งออก หนังสวยแบบคัดเกรดพิเศษนะคะ หนังสวยคัดพิเศษมาก ต้องเน้นต้องย้ำเลยนะคะ ตรงนี้พี่ๆค่ะ โอ้โห สี beige gold สวยมากค่ะบริเวณฝากระเป๋าก็จะเป็นแบบต้นตำรับเลยเป็นหนังอีกหนึ่งชิ้น รุ่นนี้ใช้หนังเยอะมากนะคะ ด้านในเป็นหนังวัวนะคะ งานตัดเย็บสวยนะคะพี่ๆค่ะมีสายสะพายยาวเป็นสายหนังจระเข้สนใจนะคะ สนใจใบไหนแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย มาต่อกันที่สีต่อไปเป็นสีเขียว ตัวนี้พี่ๆแต่ละใบแต่ละใบเนี่ยน้องเอ๋จะต้องใช้จระเข้มากถึง 2 ตัวในการผลิตนะคะ เพื่อให้ได้ลวดลายที่เหมือนกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ไม่งั้นเนี่ยลวดลายเขาจะไม่ออกมาสวยแบบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะ มันเป็นไปได้ยากนะนี่ อันนี้คือลวดลายจะเหมือนจระเข้แม่น้ำไนล์เลยนะคะ พี่ๆขาเราก็จะใช้ เป็นจระเข้ที่ไซส์อายุประมาณ 3 ปีกว่ามาผลิตให้กับพี่ๆแต่ใบหนึ่งใช้ถึง 2 ผืน ลวดลายด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็นแบบสเกลที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันขนาดของสเกลก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทั้งหูหิ้วฝากระเป๋าข้างในโอ้ยวาง center ให้สวยทุกจุดเป๊ะเวอร์ทุกใบจริงๆ พี่ๆขาดูด้านในสีเขียวสวยมากนะคะ 4,900 บาทมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ก็คือสีแดงไวน์สวยทุกสีเลยค่ะ แล้วราคาเท่านี้มีมากกว่า1ใบได้เลย รุ่นนี้เหมาะที่จะถืออวดถือโชว์ถือออกงาน ถืออวดถือโชว์ถือออกงานนะคะ สวยอลังการโดดเด่นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆขาดูสีแดงไวน์ใกล้ๆโอ้โหพี่ๆรุ่นนี้เฉพาะหนังแกะนี่ก็ฟาดเข้าไปแสนกว่าบาทแล้วนะ เห็นราคาไหม200,000กว่าโอ้ยจระเข้เนี่ยต้นทุนเนี่ยเกินหมื่นแล้วนะพี่ๆนะ ต่อให้เลี้ยง 3 ปีก็เถอะ 3 ปีนี่ก็เกินหมื่นแล้ว แล้วท้องสวยลายสวยมาก จะหา lady ทรงนี้ลายสวยแบบนี้หายากนะพี่ๆนะ สวย perfect ทั่วทั้งใบจริงๆอ่ะดูดี แล้วหนังที่ใช้ทำหูหิ้วพี่ๆนึกออกไหมต้องวาดหนังชิ้นใหญ่ประมาณนี้ 2 ชิ้นต่อหูหิ้วหนึ่งข้าง เพราะว่าใส่หูหิ้วทั้งสองฝั่ง ใส่หนังทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะถ้าแล้วหูหิ้วมี 2 อันเนาะเท่ากับต้องวาดหนัง 4 ชิ้นแล้ววาดบริเวณเนี้ยวาดให้ได้โค้งๆอย่างเงี้ยแล้วส่วนที่เหลือตรงเนี้ยคือใช้ไม่ได้แล้วนะ แล้วจระเข้ผืนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาซื้อขายเขาซื้อขายเป็นเซนติเมตรทั้งตัวคือเขาซื้อทั้งตัวทุกตารางเซนติเมตรเป็นเงินหมดเลย บางส่วนที่ต้องตัดออกคือใช้ไม่ได้ก็ต้องเสียตังค์ด้วยนะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะพี่ๆวัตถุดิบอะมันไม่เหมือนวัตถุดิบอย่างอื่น ราคาเอยอะไรเอยไม่เหมือนเลยสักอย่าง ระยะเวลาในการรอคอยอะไรต่างๆ นี่คือแพงกว่าชาวบ้านเขาทั้งหมดเลย ต่อไปนะคะ สีชมพูโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ สีชมพูสวยน่ารักมากน้องเอ๋ใช้งานแบบ cross body ให้ดู บอกแล้วว่ารุ่นนี้เอาไว้ถืออวดถือโชว์ถือออกงาน เป็นกระเป๋าที่พี่ๆสามารถสะสมได้แบบภาคภูมิใจ โดดเด่นไม่เหมือนใครและคุ้มค่า เวลาถือกระเป๋าน้องเอ๋ไป ไม่ต้องกังวลว่าใครจะไม่รู้จัก เพราะว่ามหาเศรษฐีทั่วโลกรู้จักทุกคนนะคะ <laughs> พี่คะที่น้องเอ๋พูดอย่างนี้ ไม่ได้ว่าอย่างอื่นไม่ดีอะไรมันก็ดีหมดแต่ต้องยอมรับแบบ คือเราต้องพูดตามเนื้อผ้าและพูดตามความเป็นจริงว่ากระเป๋าที่น้องเอ๋นำมาให้พี่ๆเนี่ยเป็นกระเป๋าที่โอ้โหดาราเซเลบทั่วโลกนะคะฮอลลีวูดนิยมถืออวดถือโชว์สะสม เห็นไหมคะ ของสะสมของมหาเศรษฐีทั่วโลกหนึ่งในนั้นต้องมีจระเข้โอ้ยก้นกระเป๋าเป็นอะไร เป็นเขมือบทรัพย์ค่ะทุกคนค่ะสวยมาก สวยปังอลังการมาก แล้วดูข้างในค่ะนานๆจะได้มาสักทีหนึ่งนะพี่ๆนะไซส์สวยน่ารักนะ และทุกออเดอร์มีของแถมให้เหมือนเดิม ของแถมเป็น ใส่เหรียญหนังวัว แกะลายช้างไทยแลนด์ค่ะชอบไปไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ